ล เมื่อเป็นเช่นนั้น ราคาสิ่งของที่กสิกรจะซื้อก็ย่อมจะถูกลง เพราะร้านค้าของรัฐบาลย่อมจะไม่แสวงหากำไร อันเป็นที่ทำให้ของแพง อันหนึ่ง เมื่อกสิกรเป็นข้าราชการหรือพนักงานแล้ว ครั้นผลิตข้าวหรืออะไรออกมาได้ ข้าวและสิ่งของเหล่านั้นก็จะเป็นสมบัติของรัฐบาลทันที การขายข้าวทั้งหมดภายในและภายนอกประเทศ รัฐบาลจะเป็นผู้ทำทั้งสิ้น ฉะนั้นคนกลางซึ่งสมัยนั้นย่อมเป็นพ่อค้าจีน ก็จะถูกคัดออกจากฐานเศรษฐกิจอันสำคัญของไทย กล่าวง่ายๆก็คือ รัฐบาลนะครับจะกลายเป็นเจ้าของที่ดินทำกินทั้งหมด จากนั้นจะให้ราษฎรนั้นเป็นพนักงานทำงานเป็นผู้ทำนาให้รัฐไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดิน หรือทำการค้าขายผลผลิตที่เก็บเกี่ยวเอง แต่รัฐจะเป็นผู้จัดการทั้งหมด ส่วนรัฐบาลนั้นจะจ่ายเงินเดือนให้ราษฎรนั่นเอง แต่เมื่อทันทีที่เค้าโครงเศรษฐกิจแห่งชาติของปรีดีออกมา ก็เกิดมีปากเสียงกันในสภาอย่างรุนแรง แม้แต่คณะราษฎรเองก็เกิดแตกแยกกันเป็นสองพวก